การสวดมนต์เป็นการพักจิตนะฮะ หลวงปู่ดูท่านสอนไว้ สมัยที่ไปหาท่านแรกๆท่านให้พระองค์หนึ่ง แล้วก็ให้บทสวดนี่แหละ ไตรสรณคมกับจักรพรรดิ เมื่อก่อนใช้ไตรสรณคม ท่านบอกเวลาสวดมนต์ภาวนาให้จิตอยู่ที่พระ ให้กำพระ จิตอยู่ที่พระอยู่ที่คำสวด สวดสั้นสวดยาวก็สวดกลับไปกลับมางั้นน่ะ เราสวดมนต์เราก็ห่างจาก สิ่งที่ไม่ดี ห่างจากความรู้สึกทางโลก มันห่างนะฮะ ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจากความโกรธความโลภความหลงตอนที่สวดมนต์เนี่ยฮะ มันไม่มี ห่างจากวจีกรรมกายกรรม ก็เหลือมโนกรรมมั่งเล็กน้อย เวลาสวดอาจจะคิดโน่นคิดนี่ไป ทีนี้เราสวดบ่อยๆมันก็ห่างบ่อยๆนั่นนะเราห่าง เฮ้เราไม่ห่าง แต่ละวันเราไม่เคยห่างจากความรู้สึกทางโลกเลย ตื่นขึ้นมาตาหูจมูกลิ้นกายก็ไปโลกรูปรสกลิ่นเสียงไปตามนั้นไปความรู้สึกตามนั้นน่ะ เรียนหนังสือมั่งทำงานมั่งมันก็โลกโลกมันไม่พักมันไม่หยุด เวลานอนฝันมันก็ฝันไปโลกไม่ได้ฝันเรื่องอะไร ทีนี้เราสวดมนต์ไปนานๆเข้าเนี่ย เวลาเรานอนเราก็สวดมนต์ไป มันก็ไม่ฝันทางโลกแล้วฝันร้ายมันก็ไม่มันห่าง เพราะว่ามันห่าง มันห่างทั้งกลางวันกลางคืนนะเวลาเราสวดทุกครั้ง เพราะฉะนั้นถ้ำเมืองนะจึงมีการสวดมนต์ ปกติธรรมดาก็เจ็ดเวลานะฮะตั้งแต่ตีห้ายันเจ็ดโมงเช้า สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงบ่ายโมงถึงบ่ายสองบ่ายสามโมงครึ่งถึงบ่ายสี่ หกโมงเย็นถึง สามทุ่มนะฮะ แต่วันธรรมดาเนี่ย ถ้าวันพฤหัส สองทุ่มครึ่งจะสวดไปถึงนู่นนะตอนนี้เขาสวดอยู่นะฮะ ถึงวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์ ทุ่มนึงนะ ตอนนี้คลื่นคลื่นของความสวดมนต์เนี่ยมันก็จะมา เวลาสวดมนต์นะ สมัยที่ฝึกกับท่านเนี่ยมันก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะสวดทำไม แล้วมีประโยชน์อะไร มาพิจารณา ตอนที่สวดแล้วหลายปีแล้วนะฮะ หลวงพ่อท่านอธิบายการสวดมนต์ อานิสงส์มาก มากท่านว่ามากมหาศาล เพราะทำให้จิตเราพัก ทำให้จิต จิตเราเนี่ยตัวคือตัวเราเองเนี่ย มันเป็นคลื่นเดียวกันมันเป็นกระแสเดียวกันกับบทที่เราสวด มันเป็นกระแสเดียวกันนะฮะเวลาเราสวดนะ แล้วเวลาเราสวดทุกครั้งมันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้าง รูปลักษณ์ที่เราสร้างไว้ในอดีตนะ จะเป็นรูปลักษณ์ใหญ่รูปลักษณ์เล็กเราจะสร้างโบสถ์วิหารสร้างศาลาสร้างถนนหนทาง สร้างโรงเรียนในที่เป็นศาสนประโยชน์ไม่ใช่ของใครนะ แต่มามันเป็นของส่วนรวมมันก็ไปตามนั้น เวลาสวดทุกครั้งนะฮะ แล้วบุญที่เราทำในอดีต มันก็มารวมกับบทสวด ทุกครั้งที่เราสวด ว่ามันปิด มันห่างจากความรู้สึกทางโลกนะห่างหมดเลยฮะ เพราะบางคนก็หลับตาสวดบางคนก็ลืมตาสวด เวลาลืมตาก็มองภาพพระ มองภาพพระต่อหน้าเราแล้ว สวดไปเรื่อยๆมองไปมองสบายๆแล้วก็หลับตา พอภาพพระหายไปก็ลืมตาใหม่ ทีนี้จิต อยู่ที่บทสวด อยู่ที่พระที่กรรม ตาอยู่ที่พระ คล้ายๆมันบล็อกไว้ให้ บล็อกจิตไว้ไม่ให้มันคิดไปทางโลก คิดทางโลกคือคิดจากอดีตนะ ปัจจุบันนั่นแหละ มันก็หยุดนะ มันหยุดเป็นระยะระยะ ชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง สวดเป็นระยะเวลาไปประมาณ หลายๆปีเนี่ย ท่านบอกเออแล้วเองจะเข้าใจในการสวดมนต์มันเป็นยังไง มันเป็นการชะลอความแก่ท่านว่า มันเป็นห่างจากความรู้สึกไม่ดี ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานชะลอความแก่ยังไม่พอนะ แก่ช้า โรคน้อย โรคระบาดทุกวันเนี้ยโรคมะเร็งเบาหวานหัวใจความดันอะไรพวกเนี้ย สวดมนต์ไปเถอะ รับประกันไม่เป็น ถ้ากรรมหนักจริงๆไม่ดีจริงๆก็เบากรรมเบาก็คือคือหาย เพราะจิต มันชินกับ คลื่นของพุทธมนต์นะ คลื่นคลื่นของบทที่เราสวดนะ อย่างเราสวดจักรพรรดิเนี่ย มันเป็นรวม บารมีของโพธิสัตว์ ในอดีตปัจจุบันและอนาคตประมาณไม่ได้ มันอยู่ในโลกเนี่ยไม่ไปไหน เวลาเราสวด คลื่นตรงนั้นก็มาที่เรานะฮะ ท่านอธิบายชัดๆนะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ สอนตามสภาพของความเป็นจริงท่านบอก ศาสนาพุทธเป็นศาสนาพิสูจน์ได้ทุกเรื่อง ท่านจึงให้พิสูจน์ มันจะได้ เกิดศรัทธาท่านบอกมีความศรัทธา ศรัทธาศาสนาพุทธจริงๆเขา ท่านฝึกการเวียนว่ายตายเกิดนะฮะ ฝึกเตรียมตัวตายแล้ว เตรียมตัวเกิด เพราะมัน การเกิดตายเนี่ยมันเป็นธรรมะที่เห็นชัดๆธรรมชาติที่จริงเลย จริงแท้นะฮะ ทีนี้เราไม่เข้าใจ <coughs> เราไม่เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเรานึกว่าเราเนี่ย เกิดมาแล้วเนี่ยมันต้องตาย ตายนะฮะ กรรมที่เราบันทึกไว้ในอดีตเนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม จากปานาตินากาเมมุสาสุราที่มันบันทึกไว้เนี่ย เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันยังมีอีกเยอะนะฮะ บางคนนะฮะ ทั้งดีและไม่ดีฮะ มันจะส่งผลต่อเมื่อ ครบองค์ประกอบของมันคือจากตาหูจมูกลิ้นกาย คลื่น คลื่นของกรรมเนี่ยมันมาตามนั้นนะฮะ